สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้นะคะปอมีตัวละครจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆด้วยนะคะเป็นตัวละครที่อยู่ในอนิเมะที่มีชื่อว่า Spy Family นะคะเฮ้ยแค่นี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วนะคะเพราะว่าโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอนิเมะที่ดังมากๆเลยนะคะทุกคนจับตาดูยันจังไว้ให้ดีๆนะคะหนึ่ง สองสามมาโอ้โห ทุกคนแค่นี้นะคะก็รู้เลยว่ายันจังนะคะมาแปลงร่างเป็นใครค่ะนี่เลยยอนะคะฟอร์เจอร์จ้าหรือเขาเนี่ยมีชื่อว่าซาโอริฮายามินะคะทุกคนผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นแม่เลี้ยงของอาเนียจ้าเฮ้ยไหนใครบ้างที่เป็นแฟนคลับของน้องอาเนียนะคะซึ่งก็เป็นปอละหนึ่งค่ะจะบอกว่าเป็นตัวละครที่เหมือนกับในอนิเมะมากๆเลยนะคะดูสิการแต่งหน้าแต่งตัวทรงผมแล้วก็เสื้อผ้าของเขาเนี่ยโอ้โหยังเหมือนเลยค่ะแต่ว่าส่วนสูงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะจะบอกว่าท่าเดินของยอเนี่ยโอ้โหอย่างเท่เลยนะคะนี่ทำไมท่าเดินเท่ขนาดนี้ล่ะคะ คือปอชอบการแต่งหน้าของเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบสีดวงตาของเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวปอจะมาขึ้นรูปนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆดูเลยว่าเหมือนแค่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะมาลองกดตัว C ดูนะคะ อ่า ก็จะเป็นท่านอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมาลองหัวเราะดูนะ อ่า ก็คือเป็นท่าแบบนี้เลยนะคะคือปอชอบมากเลยอะสวยเนาะหน้าสวยมากๆเลยล่ะเอาละวันนี้สาวยอนะคะก็มีภารกิจนะคะจะต้องมากำจัดนะคะคนที่เราเนี่ยอยากจะกำจัดนะคะปกติแล้วเนี่ยตัวยอนะคะก็มีบุคลิกที่เอ่อค่อนข้างเป็นนักฆ่าใช่ปะเออคือปอดูอนิเมะไม่จบนะรู้แค่ว่ายอเนี่ยเป็นสาวนักฆ่านะคะแล้วก็โหดด้วยสวยขนาดนี้โหดขนาดนี้เพื่อนๆคิดว่าอุปกรณ์ไหนนะคะที่เหมาะกับยอบ้างปอว่านะอันนี้ก็เหมาะอยู่นะคะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยยอเขาอะจะถือมีดใช่ไหมเออไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวปอจะมาเอามีดอันนี้นะคะติดตัวไว้นี่เราได้มันแล้วหุยดูดิพอถือแล้วเนี่ยมันเข้ากับตัวเรามากๆเลยอะแต่ว่าไม่พอค่ะปอขอมาเอากระเป๋าของยันจังนะคะสะพายด้วยดีกว่าเผื่อว่าเราเนี่ยจะพกอาวุธที่ชิ้นใหญ่นะคะนี่เลยเอ่ออุปกรณ์ที่ปอจะนำมาใส่ไว้ในกระเป๋าชิ้นนี้นะคะคิดว่าคงต้องเป็นคาตานะแล้วล่ะค่ะก็คือคาตานะเนี่ยมันจะอยู่ในห้องของผอ.นะคะคือเราจะต้องขึ้นมาเอาตอนที่ผอ.เนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องนะคะโถเอ้ย แกจะมาเฝ้าอะไรวะฮะฉันต้องการดาบเล่มนี้น่ะเฮ้
Impossible.
ฉันว่านะอย่างแกเนี่ยไม่ควรจะมาเพเยอกับยอนะจ๊ะเฮ้ยโอ้โห นี่แกคิดว่าปืนแค่นั้นน่ะจะทำอะไรเราได้หรอเฮ้อเฮ้ยชะมัดเลยล่ะนี่ค่ะเดี๋ยวปอจะมาเอาดาบเล่มนี้นะคะใส่ไว้ในกระเป๋านะแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็คือต้องมาตอนพักกลางวันค่ะทุกคนไปจ้า เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราขโมยไม่ได้นะคะได้เวลานั่งเรียนแล้วโอ้โหดูสิ สวยเนาะอันนี้คือเหมือนเราเนี่ยย้อนเวลานะคะพายอเนี่ยเข้ามาเรียนหนังสือเลยอะเออ น่ารักมากเลยนะคะเอาล่ะหวัดดีไอ้พวกเด็กน้อยไปค่ะเรารีบไปกันดีกว่านะคะตอนนี้ผอ.เนี่ยไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะว้าวในที่สุดเราก็ได้ดาบคาตานะมันแล้วนะคะโอ้โหโคตรเข้ากับชุดเลยอะ <laughs> แล้วก็เราจะมาเก็บดาบนะคะทุกคนคือคือปอเก็บดาบเข้าไปในกระเป๋าไม่ได้อะทำไมอะ เฮ้ยได้แล้วโอเคค่ะเออตอนนี้นะคะยอเนี่ยก็มีอาวุธนะคะทั้งสองชิ้นเลยค่ะทั้งดาบคาตานะแล้วก็ดาบของซาตานนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการนะคะลอบสังหารเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนดีกว่านะคะหรือว่าจะเป็นสภานักเรียนดีไหมล่ะ เฮ้อ เข้ามานี่สิฉันได้ภารกิจในการกำจัดเจ้าสภานักเรียน เพราะฉะนั้นแล้วนางนี่จะเป็นคนแรกของเรานะคะมานี่สิจ๊ะ ทำการทิ้งมีดลงไปเลยค่ะทุกคนเอ้าเดี๋ยวตอนนี้มันมีสองคนเลยค่ะให้ตายเถอะเฮ้ยเอ้า เดี๋ยว เอ้าทุกคน เอออะฮะ คือคือคือเปล่านะ เราเก็บมีดเข้าไปแล้วค่ะเหมือนว่าจะมีคนนะคะไปฟ้องคุณครูเลยอุ้ยแย่ชะมัดเลยมานี่สิ นาง อาร์ โอ อี ฉันมีอะไรบางอย่างให้แกนะเฮ้ยทุกคนคือตอนนี้นะคะปอปอหยิบดาบไม่ได้อะไม่รู้ว่าเกมเนี่ยมันบั๊กหรือเปล่านะคะงั้นไม่เป็นไรค่ะ เราจะมาใช้มีดแทนกันแล้วกันนะคะคิดว่านางนี่จะเป็นคนแรกของเราค่ะนั่นไง มีคนถูกกับดักแล้ว งั้นก็ มานี่สิ นี่แน่ ฮ่าฮ่า มีคนโดนยอลอบสังหารแล้วนะคะหนึ่งคนเอาล่ะ เราเนี่ยนะมีฝีมือที่ค่อนข้างโหดเลยแหละไม่มีใครเคยจับได้นะคะว่าเราเนี่ยเคยเป็นนักฆ่ามาก่อนนะคะด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นหญิงสาวที่แนบเนียนยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> แต่ตอนนี้ เราต้องหาเหยื่อเพิ่มนะคะว่าแต่สภานักเรียนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยเฮ้อไม่เจอใครเลยนะอุ้ยข้างบนนั้นมีคนอยู่นี่นาลืมไปเลยเฮ้ยมานี่สิอืม โดนข้าสั่งสอนแล้วเป็นยังไงล่ะจ๊ะ เฮ้ยตรงนี้ก็มีคนอยู่นะคะเอ้าเดี๋ยวเราเผลอทิ้งดาบไปอ่ะงั้นก็ทิ้งเลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามันใช้ไม่ได้นะคะ มันนี่สิ แกจะเป็นผลงานของฉัน เรียบร้อย <laughs> มีคนอยู่หรือเปล่านะอุ้ยตรงนี้นะคะมีคนอยู่ค่ะเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะโดนจับได้นะคะเดี๋ยวปอจะมาใช้นะคะในการวาร์ปค่ะปึ้ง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 อันนี้เขาเรียกว่าโกงปะ <laughs> ก็คือเราวาร์ปนะคะลงมาเลยค่ะขี้เกียจลงผ่านบันไดนะคะเพราะว่ามันนานเนาะอาบน้ำก่อนแล้วกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ <laughs> ทำการหัวล้อเลย หน้าตายอตอนนี้นะคะเหมือนเป็นนักล่าจริงๆเลยล่ะเดี๋ยวปอเอาเสื้อผ้าของยอนะคะไปเผาทิ้งดีกว่านะคะเพื่อความชัวร์เนาะยอระวังนะอย่าให้โดนจับได้ล่ะอย่าลืมนะว่าเธอเนี่ยมีชื่อเสียงขนาดไหนห้ามเกมเด็ดขาดเลยล่ะนี่ไงทิ้งเลยค่ะทุกคน พร้อมกับทิ้งอาวุธด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยหูยทุกคนคือรอบนี้นะคะเราเนี่ยใช้อาวุธนะคะสองอันเลยอะเพื่อนๆชอบยอในเวอร์ชั่นยันเดเระไหมคะสำหรับปอแล้วนะคะปอก็ชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่ามีความคล้ายกับในอนิเมะมากๆเลยนะคะทั้งเสื้อผ้าการแต่งตัวนะคะและก็ถ้าใครที่อยากจะลองโหลด OC นะคะมาเล่นดูนะคะเดี๋ยวปอจะแปะพิกัดนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยก็แล้วกันนะคะส่วนคลิปหน้าปอก็มี mod นะคะจะมาเซอร์ไพรส์ด้วยแหละก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน